วันนี้จะพามารีวิวรถ TOYOTA VIOS นะครับเป็นปี 2014 นะครับผมค่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,614 บาทนะครับผมเป็น 84 งวดนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเสียร้านบอมคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้จะพามารีวิวรถ TOYOTA VIOS นะครับเป็นปี 2014 นะครับผมคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับออกรถ0บาทลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,614 บาทนะครับผมเป็น 84 งวดนะครับเดี๋ยวไปชมรอบๆรถกันเลยครับด้านหน้านะครับก็จะมีชุดแต่งนะเป็นสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับผมรถยังใหม่ๆสวยๆเลยนะครับรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมก็จะมีชุดแต่งนะครับเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ขอบ 15 นะครับผมให้ฟรีนะครับแม็กยังสวยๆเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับผมเดี๋ยวพามาชมด้านในกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมคอนโซลเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลสีดำนะครับผมคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่190,000นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่190,000นะครับเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางร้านผมมีอยู่2สีนะครับผมด้านในนะครับก็จะมีเครื่องเสียงนะครับแล้วก็วิทยุนะครับผมแล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับผม ก็จะมีที่ชาร์จแบตให้1ที่นะครับด้านในนะครับด้านในคอนโซล book bank อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับครับผมยังอยู่ครบหมดเลยครับคู่มือการใช้งานนะครับผมที่บังแดดครับก็ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับผมรถคันนี้สวยมากเลยนะครับโดยสภาพรวมๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมด้านหลังห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับด้านหลังครับก็จะเป็นเบาะหนังอยู่นะครับผมก็จะค่อนข้างกว้างนะครับผมนั่งได้อยู่ประมาณ3คนนะครับผมเป็นเบาะหนังสวยๆยังใหม่ๆเลยนะครับผมดูได้เลยครับนี่ครับบนเพดานอะไรก็ยังสวยเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับผมห้องสัมภาระนะครับผม ดูกว้างเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังเหมาะหารถเก๋งนะครับไปใช้งานในครอบครัวหรือว่าไปขายของก็ได้หมดนะครับนี่ล้ออะไรก็ยังอยู่ครบนะครับผมพวกบล็อกแม่แรงนะครับผมไปท้ายนะผมก็จะมีเป็นพวกสเกิร์ตนะครับก็มีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับใส่สเกิร์ตเท่ๆรอบคันด้วยนะครับผม รถเงียบมากเลยนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับคันนี้ยังไม่ทำการเปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับผม ดูได้เลยครับ ห้องเครื่องยังเดิมๆเลยนะครับผมรถคันนี้ก็ทางร้านก็มีรับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายให้อีกนะครับผมมีรับประกันทุกอย่างนะครับมีพวกค่าจัดค่าโอนครับแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผมทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นค่างวดให้ฟรีอีก1งวดนะครับจองรถเพียง199 บาทครับออกรถได้ทุกอาชีพไม่จำกัดอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการครับพนักงานเงินเดือนหรือว่ารับจ้างทั่วไปนะครับขับแก๊ปขับมอเตอร์ไซค์วินขับแท็กซี่นะครับก็ออกได้หมดนะครับเอกสารง่ายไม่ยุ่งยากนะครับผมเดือนนี้นะครับผมก็จองรถเพียง199 บาทนะครับทำสัญญาผ่านนะครับทางร้านก็แถมฟรีค่างวด1งวดเลยนะครับลูกค้าก็ขับฟรีประมาณ2เดือนกว่านะครับกว่าจะได้ใช้งวดนะครับผมโปรก็ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับลูกค้าคนไหนดูรีวิวแล้วก็สนใจอยู่ต่างจังหวัดนะครับทางร้านเรามีบริการทำสัญญาให้ฟรีนะครับถึงที่บ้านครับแล้วก็ส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบรีวิววีออสนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพามารีวิวรถรุ่นไหนนะครับผมครับสวัสดีครับ